เล่นสเน็คบอร์ด พู้นน่ะ เบ้ย บ่ได้ไปโรงเรียน พากันมาเล่นสเน็คบอร์ดกัน แบบพลิ้ว เอ้า พู้นน่ะ เก่งคัก พี่ โอ้ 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 ตำ กู สเน็คบอร์ดแสนสนุก ย่าบ่ครับ พู้น น้อยๆ ก็เก่งคัก เอา เอา น้องเพลง
เพลงอย่าหยุด
เพลงอย่าหยุด มันเบรกเอื้อย น้องเพลงต้องไปแรงๆ เลย เอียงซ้ายเอียงขวา น้อง วันหยุดบ่ได้ไปโรงเรียน แบบม่วน เออ น้องเพลง น้องเพลงก็เลี้ยวตั๊วลูก แม่บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไปทางซ้ายก็เลี้ยวซ้าย หันนั่น
แม่พวกหนูโดนเราจนหมด
เออ พวกอ้ายปวดขาละ เบิ่ง ถ้าเบิ่งอ้ายพรสิขึ้นมานี่ สวัสดีจ้า